ขออนุญาตนำคลิปที่น้องส่งมาให้ดูมารีวิวการใช้ชีวิตในขณะที่น้ำท่วมสูง แค่เอว แต่ว่ายังพออาศัยอยู่ได้ในพื้นบ้านเนาะ นี่ก็จะเป็นบ้านพี่นะทุกคน บ้านพี่เนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียว แต่ว่าใต้ถุนไอ้พื้นเนี่ยสูงกว่าถนนประมาณศอกกว่า ฟุตกว่า แต่ก็ท่วมสูงในตัวบ้านตอนนี้หนึ่งเข่าแล้วนะ ในบ้านนี้ก็มีพี่สาวอยู่กับหมาสองตัวแมวสี่ตัว ไก่12ตัว เอ้ย13ตัวนะ เนี่ย ขนกันไปขนกันมาจนว่าเหนื่อยมาก บนถนนตรงนี้เป็นบริเวณบนถนนเขาก็กางเต็นท์นะคะ เอาไว้มาแจกข้าวกล่องหรือว่าถุงยังชีพที่ว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือเนาะก็จะเดินออกมารับกัน เขาท่วมทุกปีตรงเนี้ย นี่พี่สาวพี่นี่ก็เข็นอ่างผสมปูนออกมา แช่น้ำทั้งวันแกบอก แกโทรมาเล่าน่าสงสารนะ แช่น้ำทั้งวันแกก็ไม่ค่อยสบายเนาะอายุ67แล้ว เนี่ย ก็บอกให้แกดูแลตัวเองดีๆ เราจะไปช่วยก็ไปไม่ได้ เพราะว่าบนถนนน้ำสูงรถเล็กเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าจากสวรรคโลกมาบ้านเราเนี่ยมัน12โล เขาก็ใช้ชีวิตกันอยู่บนถนนขนโต๊ะ ออกมาตั้งหมาก็แช่น้ำเล่นน้ำกันสนุกสนานนะ บางทีความเครียดมันก็ทำให้เครียด ถ้าเราเครียดถ้าเราให้มันสนุกก็สนุกนะ น้ำเยอะมาก ปี54ยังไม่ขนาดนี้เลยนะ ปีนี้ท่วมเยอะมาก นี่รถก็เอามาจอดไว้บนถนนที่คิดว่าสูงที่สุดตรงจุดนี้แล้วก็ยังเกือบท่วมเครื่องแล้วนะทุกคนเนี่ยเวลาเขามีข้าวกล่องหรือว่าถุงยังชีพหรือว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมเข้ามาถ่ายทำอะไรเนี่ยเขาก็จะอยู่กันตรงนี้นะ แจกกันตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าจะทำข้าวตรงนี้ไงพอดีน้ำท่วมสูงขึ้นก็เลยต้องย้ายครัวเนี่ยไปที่วัดคลองทองเขาทำจากวัดคลองทองเสร็จแล้วเขาก็เอามาส่งวางไว้ให้ตรงนี้นะคะ เป็นสองมื้อ มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเนาะคนทำอยู่ที่วัดก็เหนื่อยมาก เพราะว่าต้องทำจากที่วัดแล้วก็ตะเวนแจกจ่ายไปทั่ว เพราะว่าหมู่บ้านเราเป็นแบบบ้านอยู่ที่ดินใครที่ดินมันไง มันก็จะอยู่ต่างกันออกไปห่างกันออกไปไม่ได้อยู่เป็นหมู่บ้านเหมือนที่อื่นนะคะ ที่ดินอยู่ตรงไหน40ไร่ก็อยู่คนเดียว40ไร่อะไรประมาณเนี้ย5ไร่ก็อยู่คนเดียว5ไร่ประมาณนี้เนาะชุมชน ดูเจ้าหมาเขาก็รู้จักเอาตัวรอดนะทุกคน ทางวัดเขาก็ทำเสร็จเขาก็จะมีมูลนิธิช่วยกระจายออกมาเนาะบางทีก็เป็นชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาเอามาให้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าแล้วก็